สวัสดีครับพวกผมนนท์ Auto Glam ครับ วันนี้ผมมี City Hatchback ด้านหลังผมนี่ครับ มา จัดชุดใหญ่ครับ ออกศูนย์มาเลยสดๆ เพิ่งออกจากเตามาเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปชมครับว่าเอ่อวันนี้มาจัดอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวผมพาไปชมครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับเป็น City Hatchback นะครับ ตัว อาร์ เอส ตัวท็อปเลย ลูกค้าออกศูนย์ แล้วก็จองคิวนัดติดตั้งกับเรามานะครับ จัดชุดใหญ่ครับ อ่าเริ่มต้นด้วย โช้คกันเลยแล้วกันนะฮะเป็นโช้ค Silver Neo Max วันนะครับ ลูกค้าคันนี้เลือกเป็นเอ่อตัวไม่ต้องแพงมาก กับราคาคุ้มค่าครับ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ปรับหนึ่งสามสิบระดับ ปรับสูงต่ำสไลด์กระบอกสำหรับร้านเราก็ ดูแลปรับเซตสูงต่ำให้ฟรีตลอดอายุโช้คนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นยางลูกค้าเลือกใช้ยางเป็นยาง Toyo อาร์ วัน อาร์ นะครับ ตัวนี้ก็สำหรับสายซิ่งนี่ต้องชอบมากๆครับ เพราะว่าด้วยลายที่เป็นลายโหดแก้มสวยเวลารัดกับล้อนี่คือสวยมากๆครับ ลูกค้าเลือกเป็นไซส์ สองศูนย์ห้า ห้าสิบ สิบห้า นะครับ สำหรับตัวนี้ อาร์ วัน อาร์ ครับ เจอน้ำอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ได้ความสวยนะครับ โอเค ส่วนอีกตัวหนึ่งลูกค้าเลือกล้อจากทางค่าย Auto Option ครับ เป็นล้อลาย พี สามสิบเจ็ด สี Blue Limited นะครับ เป็นล้อเบา ครับ Performing นะครับ พร้อมฝากลางสวยๆแบบนี้นะ ก็เป็นสเปคคุ้นเคยครับ ขอบ สิบห้า กว้าง เจ็ด ออฟ สามสิบห้า ครับ ใส่ไม่ลื่น ไม่ไม่ยื่นไม่ล้นครับสำหรับรุ่นนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งลูกค้าก็เลือกเป็นท่อไอเสียนะครับ จากทางค่าย เจ ที ซี นะครับ เป็นรุ่น เจ ที วัน ปากตรงนะครับ ใบกลาง ครับไดปลายแบบนี้นะฮะ ใส่ได้แบบตรงรุ่นเลยครับ ก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวใส่ติดตั้งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมอีกทีว่า จะออกมาแล้วหล่อถูกใจเพื่อนๆไหมเชิญชมครับ อ่ อ่า ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนกำลังตั้งศูนย์นะครับสำหรับรถลูกค้าที่เปลี่ยนล้อ เปลี่ยนยาง เปลี่ยนสตัดชุดช่วงล่างเนี่ยแนะนำให้ตั้งศูนย์ด้วยนะครับสำหรับคันนี้เราก็ตั้งศูนย์ให้ครบจบที่เดียวเหมือนเคยครับ ไม่ต้องแวะที่ไหน จบที่เดียวออกกลับบ้านรอๆเดี๋ยวรอชมตอนเสร็จอีกทีนึงครับ ส่งงานครับกับ City Hatchback สีเทา Sonic Grey คันนี้ฮะ สีพิเศษกับล้อ Auto Option สี Blue Limited คันนี้ครับ นี่ลูกค้าคันนี้แต่งแบบว่าคุมโทนนิดนึงฮะ นี่ fitment เป็นไง ถูกใจเพื่อนๆไหมครับ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ร้าน Auto Glam อยุธยา